สวัสดีครับวันนี้ร้าน pumpnom จะมาแนะนำสินค้าเป็นพวงมาลัยใช้ติดคาร์ซีทรถเข็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมตัวนี้จะมีเสียงต่างๆมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงแตรนะครับผม แล้วก็จะมีเสียงเพลง แล้วก็มีเสียงอื่นๆมากมายนะครับผมแล้วก็นี่จะ ปิดแล้วก็จะเป็นเสียงสตาร์ทรถนะครับผม ของเล่นหมุนได้ เปิดซ้าย เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวขวาของเล่นนะครับนี่ก็มี เป็นเกียร์ก็จะมีเพลงนะครับผม เกียร์ก็จะมีเพลงมีไฟนะครับมีกระจก ครับผมตัวนี้ก็จะขับได้หมุนได้นะครับวิธีติดตั้งก็ง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับว่าจะติดตั้งยังไง ตัวนี้ให้มาก็จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับผม ไปยึดติดกับอุปกรณ์ต่างๆได้เลยนะครับ ครับผม ตัวของเล่นชิ้นนี้ทำจากพลาสติกปลอดภัยต่อเด็กอย่างดีนะครับผม เช็ดทำความสะอาดได้ ขอบคุณมากครับ